สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ครูอยู่กับนักเรียนเลขที่ 6 นะครับ ไม่ได้คุยกันนานมากนะครับ วันนี้กลับมาสนทนาภาษาเด็กกันต่อนะครับ กับ My Toys นะครับ อยู่กับนักเรียนเลขที่ 6 นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะให้นักเรียนแนะนำตัวก่อนเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรลูก
เด็กนายวีรัตน์ บวรหนองบง
ชื่อเล่นชื่อว่า
สกายครับ
สกาย สกายบอกว่าของเล่นที่สกายเอามาเล่าให้ครูฟังคืออะไรลูก
กระเป๋าดินสอ
กระเป๋าดินสอ กระเป๋าดินสออันนี้หนูประทับใจยังไงครับ ประทับใจยังไงลูก ใครซื้อให้
แม่ครับ
นานหรือยังลูก
นานแล้วครับ
ประมาณกี่เดือนได้ละ1 ปีถึงไหม
บิดึงครับ
ถึงใช่ไหมหนูเก็บอะไรไว้ในกระเป๋าบ้างอันไหนลองหยิบมาสิข้างหลังเนี่ยไหนลองหยิบมาหน่อยสิก็ให้เขาถือสิลูก อะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างอะไรในกระเป๋าบ้าง หนูเก็บอะไรไว้ในกระเป๋าบ้างลูก
ดี
มีสี
ยางลบดินสอและ
โอ้ ยางลบ แล้วก็
กบเหลาครับ
กบเหลาใช่ไหมโอ้การ์ตูน5นี่คืออะไร
บีผมครับ
พี่ชาย
ไม่หนาวครับ
พี่สาว พี่สาวชื่อว่าการ์ตูน แล้วเลข5นี่คืออะไรลูก
นั่น เล็กดีไม่ดูครับ
อ๋อ เลขที่ พี่สาวอยู่มอะไรแล้ววะ
มอดี
ม.4อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยลูก อันนี้คือตัวอะไร เหมือนกับเป็นเบคอนปะ
นั่น
เบคอน แล้วนี่อะไร ไม่รู้นะ ดูไม่ออกเลยนะ อันนี้
ไข่ดาว
แล้วอันนี้
หมักกาด
ผักกาด แล้วทำไมหนูถึงชอบกระเป๋าใบนี้ล่ะลูก ทำไมถึงชอบอ่ะ โอ้ อันนี้จริงๆมีอีกอันหนึ่งด้วยนะ เป็นเยลลี่ใช่ป่ะ
นั่นครับ
จริงๆมันเป็นเหมือนกับให้เราตกแต่งได้ใช่ไหมครับ
นั่นครับ
คุณแม่ซื้อให้เราจากที่ไหนอะจำได้ไหม
ไม่ได้อะ
จำไม่ได้ แล้วซื้อให้เนื่องในโอกาสอะไรอะครับ วันเกิดเหรอ ซื้อให้เนื่องในวันเกิดหรือเปล่า หรือว่าซื้อให้เนื่องในวันอะไรอะ ซื้อให้เนื่องในโอกาสอะไรลูก
ไม่มีกระเป๋าดินสอ
ไม่มีกล่องดินสอ แล้วบอกแม่ว่าไง
บอกแล้วว่าไม่มีกระเป๋าดินสอ
แม่ก็เลยซื้อให้เลยกี่ใบอะ1ใบ
เนี่ย
1ใบชอบไหมใบนี้ลูก ชอบ ก็เลยใช้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ อยู่ที่บ้านหนูมีของเล่นอะไรอีกไหม มีของเล่นไหมที่บ้าน
มีครับ
มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
จำไม่ได้ครับ
มีรถบังคับไหม
เคยมีครับ
เคยมีแล้วก็ตอนนี้ก็ พังไปแล้ว มีตุ๊กตาไหมลูก
ได้ครับ มีครับ
มี แล้วมีอะไรอีก มีตุ๊กตาแบบไหนบ้างอะมี ตุ๊กตาอะไรบ้าง กระต่าย มีตุ๊กตากระต่ายไหม
ไม่ครับ
หุ่นยนต์
ไม่ครับ
หมี
ไม่ครับ
หมา แมว
ไม่มี
แล้วตุ๊กตาอะไรอะ โดเรมอนอย่างนี้เหรอ
เนื้อ
เอามีใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าครูไปบ้านเราเนี่ย ครูจะเจอตุ๊กตาเก็บไว้ที่ไหนอะลูก
เก็บไว้ที่ตู้ครับ
ที่ตู้โชว์ใช่ป่ะ แล้วเป็นไงบ้าง ตุ๊กตาพวกนั้นชอบไหม
ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้แล้วใครใช้อะลูก
ไม่มี
ก็คือโชว์ไว้เฉยๆโอเคนะครับวันนี้ก็พานักเรียนเลขที่6นะสกาย
ไม่
สกายมีพี่สาวชื่อว่าการ์ตูน
ได้ครับ
แล้วมีอีกไหมมีพี่สาวอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วมี2คนพี่น้อง
ครับ
นะครับพาทั้งสกายนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องที่ตัวเองประทับใจในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้รู้จักกับนักเรียนของผมมากขึ้นนะครับเอาไว้โอกาสหน้าจะพาสกายมาคุยกันใหม่นะฮะแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะวันนี้ Cool Phat ลาไปแล้วนะครับไปพบกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้สวัสดีครับ